มาทำเมนูทอดปลาซิวกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่แป้งโกกินะคะ ป้ากวางใส่ 5 ช้อน เพราะว่ามีปลาซิวน้อยจ้ะ เสร็จแล้วตอกไข่ลงไปลูกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็น้ำเย็นๆ นะคะ น้ำเย็นไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ ทำการผสมเขาให้เขาเข้ากัน เป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะพี่น้อง ให้เขาแข็งๆ นะจ๊ะ คนไปคนมาแบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งจ้ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาปรุงเครื่องด้วยผงคนอร์จ้ะพี่น้อง ใส่มากก็อร่อยมากเนาะค่ะ ป้ากวางใส่ครึ่งช้อน เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นพริกแกงโคราชจ้ะ อร่อยแซ่บๆ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยหั่นฝอยเล็กๆ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมจ้ะ คนให้เขาเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็ใส่ปลาซิวลงไปล้างให้เรียบร้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันจ้ะ ปลาซิวตัวใหญ่มากจ้ะพี่น้อง ต่อไปก็มาทำการทอดน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันพอกลางๆ นะคะ ไม่ต้องเอาไฟแรงมาก ค่อยๆ ทอดไปจ้ะ ทอดให้ค่อยๆ เหลือง แล้วก็มากลับด้านนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ กลับด้านไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ทอดสักพักหนึ่งเขาก็จะกรอบ ทำให้เขาสะเด็ดน้ำมัน ชิมดูสิอร่อยไหม โอ้โห สุดยอด สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้ากวางสาวไทยในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้ป้ากวางมีปลาซิวทอดแกเอ้ย มาเรียกทุกคนกินเด้อจ้าเด้อ ใครที่เห็นคลิปนี้มากินปลาซิวทอดจ้ะพี่น้อง ดูทั่วจ้า ปลาซิวพันธุ์เกษตรดอกว่าพี่น้องจ๋า ตัวมันใหญ่คักจ้ะ โอ้โห พวกแกกินข้าวกับอะไรกัน มาเด้อ กินข้าวกับปลาทูทอด เอ้ย ไม่ใช่ ปลาซิวทอดแกเอ้ย แล้วก็มีปลาร้าสับ แล้วก็มีมะเขือจ้ะ มะเขือเปราะกินกับปลาร้าสับเนาะ แซ่บๆ โอ้ย แล้วก็นี่จ้ะพี่น้อง ผักส้ม หอมดองจ้ะพี่น้อง หอมดองกับกะหล่ำดองจ้ะ อันนี้คือป้ากวางเนี่ยปลูกหอมเองนะคะ ปีที่แล้วนะจ๊ะเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่ปีที่แล้วตอนช่วงซัมเมอร์ ป้ากวางปลูกหอมแล้วก็เอามาดองจ้ะ ดองเสร็จแล้วพอเปรี้ยวแล้วป้ากวางก็มาอัดแช่ช่องฟรีซช่องแข็งไว้จ้ะพี่น้อง พอนึกอยากกินก็เอามาละลายน้ำแข็งนะจ๊ะ แล้วก็เอามากินปกติเปรี้ยวคือเก่าพี่น้อง อย่างแซ่บ เนี่ยจ้ะเป็นวิถีการเป็นอยู่ในต่างประเทศจ้ะพี่น้อง เราจะอยู่จะกินกันแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ กินไม่หมดนะคะ แช่ช่องฟรีซช่องแข็ง โอ้ พี่น้องจ๋า ปลาร้าดอง เอ้ย ปลาร้าสับ มาแซ่บๆ เด้อจ้ะเด้อ เปรี้ยว กำลังอร่อย ขออนุญาตกินมือจ้ะวันนี้ กินข้าวเจ้า โอ้ พี่น้อง กรอบๆ จ้ะ แต่ว่ากรอบไม่มากเพราะว่ามัวแต่ไปทำนู่นทำนี่ไหมหรอ กรอบไหมแกะกรอบเนาะ อร่อย น้องเอ้ย สมใจอยากแท้ๆอยากกินคักแกเอ้ย อยู่บ้านเองได้กินกันไหมแกเอ้ย ทอดปลาซิว กินหมดตัวเลยจ้ะ ทอดปลาซิวไม่ต้องทอดนานจ้ะพี่น้องมันสุกไวนะ ทอดให้มันพอเหลืองจ้ะ จะให้มันเหลืองมากพอเหลืองมากแล้วก็ มันจะขมไหมเหล่าแป้งอ่ะ ขมๆปลาแหลมปลาแหลมขี่ปลาเนาะจ้ะเนาะ บางคนเขาตัดหัวทิ้งไหมหรอ เขาตัดหัวทิ้งเอาแต่ตัวไปทอดป้ากวางไม่ตัดค่ะป้ากวาง ทอดหมดตัวเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ดอก <laughs> เสียดายจ้ะ มันกินได้หมดนะจ๊ะเนาะ ยอดแล้ววันนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนอีสานคนโคราชเขากินกันอย่างนี้แหละแกเอ้ย ง่ายๆ แป้งโกกิเนาะกรอบๆ รสชาติกำลังดีเลยพี่น้อง ไม่เค็มมากเลยจ้ะ เค็มๆปลาแรมปลาแรมรสชาติแบบว่า เผ็ดๆหน่อยๆจ้ะโอ้ เยี่ยมมาก ป้ากวางใส่ไอ้เนี่ยเยอะค่ะ มะกรูดจ้ะ ใส่มะกรูดหั่นฝอยเยอะๆ หอมหอม แซ่บแท้แกเอ้ย เอาแช่ช่องฟรีซไว้ตะเก้น 6-7 เดือนละพี่น้องเนี่ย จนหมดหน้าหิมะแล้วจ้ะเนี่ย ยังเก็บออกมากินได้อยู่ ก็เดี๋ยวปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ หน้าซัมเมอร์หน้าร้อนมาก็ปลูกหอมใหม่แล้วก็เอามาดองใหม่จ้ะพี่น้อง กินไม่ทันกินเหลือก็แช่ช่องฟรีซไว้กินข้ามเดือนข้ามปีเลยแกเอ้ย อร่อยแท้ๆ เอ้ย ปลาร้าสับติดบ้านไว้ คนเฒ่าเขากินข้าวเขาอย่างงี้เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> กวดเม็ดข้าวไหมเหรอ <laughs> แค่นคอสั่มไหม <laughs> อร่อยคัก แค่นคอเอ้ย ปุ้ย เราใช้ไฟกลางๆเนาะพี่น้องเนาะ ไฟกลางๆแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ มันก็จะกรอบจ้ะ ถ้าทอดไฟแรงเลยมันก็เหลืองไวไหมล่ะ ข้างในมันก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ทอดให้มันค่อยๆเหลือง ค่อยๆเหลืองไหมหรอกจ้ะเอ้ย กรอบกรอบ ผักส้ม รู้จักทำรู้จักหาก็ได้กินพี่น้องเอ้ยถ้าไม่รู้จักหาไม่รู้จักทำก็ไม่ได้กินดอกนาของที่อยู่เหมือนบ้านเองน่ะ อยากกินก็ต้องหามาทำมา เตรียมมาทำเองจ้ะ มะเขือกินไม่ทันมันดำพี่น้อง แต่ว่ายังกินได้อยู่นะจ๊ะ นี่ ตัวใหญ่ปะนี่เลยจ้ะ ตัวใหญ่มาก ทอดหลายๆ พี่น้อง เหลืออยู่สามอันจ้ะ เอาไว้กินเวลาหน้า ไม่ทิ้งนะคะ เอาไว้กินเวลาต่อไป อร่อย ข้าวหมดเกลี้ยง ปลาซิวเหลือสามแผงจะเอาไปกินพรุ่งนี้พี่น้อง ทอดไว้หลาย มันอร่อยจริงๆ แต่ว่ามันอิ่มพี่น้องเอ้ย วันนี้กับข้าวสามอย่าง แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ป้ากวางขอขอบคุณในการรับชมป้ากวางสาวไทยในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ หากผิดพลาดประการใดป้ากวางขอโทษขออภัยนะคะ โชคดีและสวัสดีจ้า